เออดี
ครับตอนนี้ก็ จะตายทำเพลงมักอ้ายสาหล่าอยู่ค่ายเพลงบ่มีเฮิมนะครับ อยู่ในคอกควาย
เรายืนจำตำแหน่งเลย
ลองเช็คครูแก้วมีเฮิมก็กำลัง บอกน้องๆในวง ยืนแบบใดอยู่ซื่อใด ครับนักร้องนำครับเป็นมือพิณพร้อม ครับ พิณบักมีเฮิมครับส่วนมือกีตาร์ ในท็อป บักมีเฮิมแล้วก็มือเบส ครับในเนม
ว่าจัดมุมจัดมุม
มือกลองบอส ครูแก้วมีเฮิมครับ
สวยละ